ีปิ้งทุกคนเอยนี่นเอาจัดเาของ่นี่จัดจัดจัดทมเกิโอ้โอ้โพ่อพ่อจับับมาข้มือตัวนี้ตัวนี้ยกวอยไปควอยไปคอยไปควอยว้ยเลยนี่สีหลายใช่ป่านี่นะก้างก็ไม่มี สบายดีทุกคนสบายด <bunker> ียพ่อแม่พี่น้องเด้อทุกคนตอนนี้เหากัอยู่ป่าพี่น้องเอ้ยอันกินข้าวกินเพลแล้วเมื่อกี้นี่หากมาหอดตอนค้ำๆเลยพี่น้องเอ้ยประมาณห้าโมงประมาณห้าโมงก็ผามาแล้วก็ผ่าเดี๋ยวกินข้าวแบบกินข้าวเทงตอนห้าโมงขึ้นเบิ้งขั้นอะว่าเยอะข้าวําเร็อมาแล้วก็มาหอดบอนนี้ทุกคนบอนที่เฮาเคยอันมาผาเดียวมาหาเซอร์เบสนั่นแหละทุกคนหอบนี้ก็ว่าซีเซอร์เบสแล้วก็ เซ่อมองแต่ว่ามาเซ่อน้ำมีท่านคาดว่างพี่น้องน้ำย so like ังไหลซองางอยู่แ no ต่ว no ่าเฮายัง right. มีทะานได้ลงเบิ <Hani> ่งเนาะแต่ว่าเบิ่งจากน้ำไหลเนาะเพราะว่าห้าวตอนนั้นน้ำแบบน้ำมีไหลเนาะจะแบบน้ำมาคาดว่างนะนะเป็นอะเอล่งอะล่างอยู่มาามาเฮานี่น้ำไหลน้ำไหลเลยเฮาสิอันเยื้เอาเยื้อขี่กระเดินเซ่อพี่น้องปลาบันนี้ไปเซ่อเนื้อแล้วก็ลงไปเบิ่งเลยทุกคนว่าน้ำน้ำมันยังไหลสัมเทธิพี่น้องเพราะว่าเฮากับมีทะานได้ลงไปเบิ่งนะทุกคนขี่กระเดินปลากินไหวเด้อดปากั้งกันได้ กินไหวแล้วก็ร่อนไหวพี่น้องเอยพี่ก็เดินนี้นะแล้วก็วังคนกับเขากับไม่กล้าจับนะเพราะว่าแบบมันเป็นแบบนั้นนะแต่ว่ามี่เป็นเพื่ะเขากินเขากัใไซนะจ๊ะก,โก,โก,โกมาตามคำาหงหงของเอฟซีเกิดเป็นอนข้างๆทางแบบบอกเลยโหดๆจัด มาการเ้มนามาก้นคืเบินสิงเ้มันอเมหนาวคือรานะสงน้ำลายก็ท่าทาจรงเกียพุ่กียวพุ่กวมันอีเทุ่คน้วพ่น้อยพ่นยยิ่งทุคนฝาทเบ็ ปาลาลปาล่ป,าล,ปาลุดปลาลุดปาเพลนะปาแฮรุนะปาแฮรุนน,นี่แทบแดบปลาไอ้ใอ้ทุกคนมาม,ามาันือเบ็ดทาไรตัวนึงใ่นะไรปถึงเบ็ดตัวนึงนเสดาน้ำมันะนะเสี้ยดาน้ำมันไหลเบอร์เซอร์มันมีไายไปเล้ว

นับมือด้ <laughs> อให้ให้ดูอ่าอะมยังงับมือเหรอปอกระปูกตายานกระโดด,ด,โด,ด,ดนี่นอ,อ,อ,อกระปูนี่กล้ามขลึ่งใช่ป่ะเนาะ งูงูป้อตัวใหญ่แย่งนี่นี่นี่งูป่ะแล้พ่องูสิโต้ป้อลายคาขนาดเลยนี่โอ้ยตัวใหญ่ขนาดเลยเคยสีจใจเป็นคนจับเนาะพอดีปิงดูคนเอ้ยนี่นี่เอาจัดเ้าข้องปอพี่น้องคนดีปิงเไปกินกระป่นเครดม้อเสาพี่น้องนี่งามแห้งพักข้าเมกป้าขอาคุณ <laughs> ไปตามเสกมัมนๆๆนะไปเห็นจักรตัวจังนลยดูว่างามเลยลาบลาบก้อยจ้าลาบปลาไม่อร่อยมาจากเอาไม้อีไปเด้อค่ะกันเขตก่อนกันปลากันเขตก่อน,ปน,นไปให้หลุน้นได้สองตัวแล้วจ้าลุงนั่นนะพอได้ปิง้งม,ม,มิกาลงน้ำแล้วพี่น้องไปปิ้งทรงตัวไล่ไปไล่มาที่นี่ สงสัยท่าเจ้าเอาก็เลยไม่การเลยแล้วอุ้ยไปลุกไปดงไปงโอ้มนี่ไปได้มานล้นะได้อานี่ยเนี่ยเนีจับจาจัดทิมเกิโอ้นี่ทุกคนเนีฟังตัวน้ตัวน้า มืัอนี้เราไม่ได้ยามเบ็ดกับไม่ได้โซลารทุกคนเอ้ยเบ็ดก็โซอยู่ทุ่งผู้ละกับพอามาทาการปาท่านี้อยิ่งบางเขตแต่ว่ามาการป่าก็ได้อยู่พี่น้องยิงเอาจากอยู่เฉพาะเราพลานหินทุกคนเอ้ยเราไปลงเลยยานปีงอันปลาอันเบ็ดเราก็ไม่ได้ซอ

โอ้หลายโตแล้วเด้อเด้อเฉพาะงูในกระงคงเลยนี <Oliver> oh, hi, hi, hi ่เัพเงูลาดุกก็มีตัวยญยญทุกคนโอ้ยตาไห้เรายิงไมท่านรเนี่ยปนแจวมือเสานแจดุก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 อพจะมาขอมดุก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 โอ้จุจุจุ เ้าหันเท่าไนละนี่นี่พน้นีนี่นี่น่นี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 ้นี่นี่นี่ปี่นี่น่นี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 ไนี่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 งีนี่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 นนี่นี่นี่ตี่ตีงนี่ไป่่นี่น่นนี่นี่นีนี่ตามันนี่นี่นนี่ตัว่นีนี่นนั้นแหละ โอ,โ,อโอเคตัวนึงเฮานี่พี่น้งนองเอ้ยหมูได้หายอยู่ป่านะไอ้เลอโซเบกจะจะก็ได้เดี๋ยวถ้าน้ำมันตื่นน้ำมันมีไหลแห้งอยู่พุ่นน้ำไหลแห้งโซเนี้ยเห็นบ่พอนะเห็นบ่อยู่ใหนนะ ังประกังประกั้งนติวปรตีนั้งนั้นเมนเหรอ๋อนั่นนั่้าวในน้ำเดืวละข้ลยพระเิ้หงวิท์โหมาหนึ่งเจ็บปวดหนุนแล้วไปทังเรปนีป้ไปทำพป่ะปปวก็ข้าไปย เบียร์ยางก็ต <this> ้อยางแล้วแหละยัมีทางเลละจุบจุ๊บจุ๊อ้าวเี้ยบัตเอาไปได้พ่ลอแเคดป่นลาดุกตัวนี้เคมันก็น่ะเห็นยูตตาเี้ยนี่ตามันี่นีมาซงนี่มันยู่งรงนี่เล่นี่ตามมันเนี่ตามันเห็นอยู่นี่มุง

นี่วเออเออเนอเออนั่นแล้วโอ้มันเจ้ายิงมินพ่นะแล้วก็เีจับมือือมินมิโอ้โ๊บอัน้เนี่นี่นีุ่กโตัวสพว้ัวกะปั๊บโ้มือก បាយសបាយលីលេអូ៎នេះណានអឺតាយឺបងនេះបងនោះនោះអឺរៀបរយទៅកាន់ចុះໃສមួយខែងនេះមកនេះឆាទេប៉ាទេនីនី เ้ยได้หลายตัวแล้ว <doors> พ so oh, right <outside> ี่น้องโอ้ยได้แนวกินแล้วแรลงมืออื่นตาหงแน่นอนในแน่อน้ยในพานเห็ดละโอ้โปักกัปักัปักังปักังเดเติเในพานปลาได้มีไมในพันสัตว์เอ้ยเเอ้ปลาไปก็เร็วเดียวอิ่ เคยน้องจัดเป็นคนนำทางเนาะเพราะว่าน้องจัดหูทางแม่นว่าจาดอย่างที่เยอะอย่างน้ำทไมอีกแล้วเอาจัดนะจดจัดโอขวันพอพาลาดทุกคนกําลาดรูปกับหนาว เลาะลงมือบอนไล่บันี้เสกพี sí ่น้องปลาดุกกะเอาวิทันจังตะโคโอ้ตัวนี้อยู่เด่นตัวนี้เนาะแกงแซ่บไปสามินะอือเดียวเดี๋ยวแล้วนี่

ปลาทื่เบ็ดทุกคนป,ป,ป,ป่าเพื่อนะปลาปลาแฮ่รุน ความจริงตัวโยงแหงเลยนี่ชันแข่เว้าโยงเลยนี่สีหลาใช่ป่านี่นะก้างก็ไม่มีโี้ยจคือปลาดุกกันเลยเนาะอือจะเสพคือปลาดุกเสพปลานี่นะหาซื้อแถวนี้นะถืกตลอดเลยปลานี่นะมีปลาแห้วลุ้นแถวนี้นะโ้ยตัวหนาเลยเบ็ดเยอะป่ะนะเบ็ดน้อยเลยปะพ่อ ทุกคนป๊อตุความเป็นจริงคือแบบใหญ่แห้งแล้วจะไม่ไม่มีไม่มีปลกเราฟังเองไหมนะมีปลาป๊อตโคตรใหญ่เลยนะจับโหม่ลดจับกระตูม่ลดจับกัมแบบกัมคือกัมปะาคอนะอือเอออามาเกาะเน่อยเดี๋ยวนึงไปกันนี่กระด้นปลุกตัวนึงป๊อ สุดเห็นสุดโว้ยโต n น i ê เลยนะมาได้ป่าวโตเจิดก็เฮียมาพอใหญ่ขนาดเลยพอตตเมนูที่แซ่บก็คือปิ้งแล้วก็แกงคือสุดยอดเลยป่านี่นะพี่น้องตัวน้อยใหญ่นะเออผู้ชายไม่ได้คมจังพ่อนิหิว เย็นปะเย็นเบรดิพอมันปะเย็นนะอ้าวแต่ว่าอันนี้ควรไปก้าวดอกควยพอเอาพอ,อ,าอ,อาตัวโยตัวนู้จนจะนอกมันจนมันจ,น,น,จนอยู่นอกแล้วไปได้แนละ้วเ <c oughs> สื้คลองเอาเสื้คลองโอ้หมานอยู่ไดมือแหลกกับหมานอยู่ได้ทุกคนด้ยเท่าเลบบิกพระเจ้าตัวนี้นะแล้วมันยังมันยังไปนั้นเนาะยังออกไม่ได้นะ ุกคนตอนนี้ค่ะก็มาแต่การป่าและพี่น้องกําลังพาดเรพักผ่อนทุกคนเลยเมย์เมยเดี๋ยวมืดเพราะทุกคนเอ้ยจึงมาเ็ดกินจะเ็ดกินเพืเ่อก็พี่น้องการป่ามันนีก่ก็ถือว่ามาอยู่ทุกคนเดี๋ยวมาพอกันมื้อใหม่นะพี่น้องมอื้ออืนเซาทุกคนนี่ทุกคนบรรยากาศตอนเ้าตือนนอนกําลังไปล้างนาลองดูนําหลายซองสร้างอยู่พี่น้องตะเวนกําลังขึ้นอากากหนาวแล้วก็ลมแห้งอยู่ป่านะทุกคนขึ้นมาหอบนี้คือแบบ ล่มแห้งทักเลยขึ้นมาปับทรงหนาวเลยพี่น้องโด,ด,ดนสิบเอดดนสิบเอดดนสิบสองพอดีเลยก็จะลงมาหาล้างหน้าแถวๆนี้แหละทุกคนน้ำยังไหลอยู่นะน้ำไม่ทันขาดเออเออเอ้เอ,อ,อน้ำทันคาดบ้างเสกน้ำไหล ความเป็นบบจริงคือแบบง,งามแห้งอยู่เรืองกูนนะน้ำาหลายซ่องซ่องพี่น้องทางลุ่มด้วยกันน้ำาหลซ้องซ่องเดี๋ยวเทาสิมาหาแปลงฟันก่อนบันนี้ <c oughs> ป่าบอลคักขนาดเลย โค่ปนปลาที่เทากันคืนนี่ก็จะได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องได้ลายเติบทุกคนเอ้ย